ควีชา ควาวาลัสเคเลีย คาราดาชิ ฝึกอ่านชื่อนักฟุตบอลวันนี้ 5 คนด้วยกันนะครับ มีใครกันบ้างไปเราไปลุยกันคนแรก โอ้โห เริ่มต้นด้วยคนนี้เลย คุยชา ควาวาลัสเคเลีย นะครับ คนต่อมาครับ โอ้โห อันเนล อาเมดอชิต นี่อันนี้พอได้อันนี้พอได้ ไป ต่อครับ โชกิวซอง นี่อันนี้พอได้พอได้นะครับ ต่อมาครับ โอมา อับดุลลามาน นะครับ โอมาอับดุลลามานนี่นะครับ คนสุดท้าย คนสุดท้าย ซาซาคาราดาชิต นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับของวันนี้ โอ้โห ดูแต่ละชื่อนะครับขอบคุณครับ